อยากปัง อยากดังบนโลกออนไลน์ต้องทำยังไง ก่อนไปฟังต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆ กด Follow ติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์นะครับ กดบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อจะได้กลับมาดูซ้ำได้ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆ ได้เห็นด้วยนะครับ วิธีการนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ หรือขายของออนไลน์ หรือจะทำอะไรก็ตามบนโลกออนไลน์ สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ปังได้แล้วก็มีคนเห็น แล้วก็อาจจะมีคลิปเป็นไวรัล สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำมีแค่ข้อเดียวครับ คือจงทำกับปริมาณ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามครับ ปริมาณคือหัวใจสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็ตาม เวลาเราทำงานประจำปริมาณของเราคือเวลาถูกไหมฮะเราทุ่มเทเวลาทั้งวันเพื่อไปทำงาน แต่ในบนโลกออนไลน์มันจะไม่เหมือนกันครับ สิ่งที่เราทุ่มเทก็คือคอนเทนต์และสิ่งที่เราจะนำไปลงในสื่อโซเชียลต่างๆ ยิ่งเราทำเยอะปริมาณยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ โอกาสที่มันจะปังคลิปจะเป็นไวรัลแล้วก็เราจะเป็นที่รู้จักก็จะยิ่งเยอะไปด้วย ทำแบบนี้ทุกๆวันครับทำกับปริมาณทำงานต่อเนื่องทำกับปริมาณแบบนี้ภายใน 7 วันนะครับ ช่องของเพื่อนๆนะครับ จะมีผู้ติดตามเพิ่ม แล้วก็คลิปอาจจะมีโอกาสเป็นไวรัลด้วย เพราะว่ายิ่งเราทำคลิปทำคอนเทนต์ลงไปเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ โอกาสที่คลิปของเราจะมีคนดูเยอะๆ แล้วกลายเป็นไวรัลก็มีเช่นเดียวกัน